แมวสีตัวอยู่ในกาละมัง ตัวหนึ่งชื่อว่า
ว่า ลนขาวล่วง
แมวสีตัวอยู่ในกาละมัง ตัวหนึ่งชื่อว่า
ว่า ลน
ไม่ใช่ตัวนี้
ขาว
แมวสีตัวกระโดดอยู่ในกาละมัง
เมียว
ตัวหนึ่งชื่อว่า
ล่วง
ล่วง ล่วงผมงอกนะ แมวสีตัวกระโดดอยู่ในกะละมัง
กะ
ตัวนี้ชื่อว่า
ดำ
ดำ นี่นะครับวันนี้เราพาแมวเหมียวมาสี่ตัวมาเล่นน้องโปรตกแมวตกแมวเหมียวของเรา
มาเล่น ไอ้หล่น
นี่เขาเริ่มเป็นหนุ่ม
มันเล่นเพื่อนมันเรามันเล่นเหมือนหล่อนเขาชอบกัดเขาชอบกัดนิ้วพี่ปื้ม
ตอนนี้เจ้าหล่นเขาท้องเขามีขนแล้วนะเขาเริ่มโตแล้วนะ
เฮ้ย เขาอยากกัด
ใกล้ถึง วัยที่จะไปฉีดวัคซีนแล้ว
ใช่
แต่ตอนนี้เพราะว่า ฝนกำลังจะตกนะทุกคนใครเห็น พระอาทิตย์บ้างตอนนี้ เนี่ยพระอาทิตย์โดนกินอะไรครับ
หายไปตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ฮะ
แมวสี่ตัว ไหนหันหน้ามาสิ1 2 3ตัวไหนหายไป
แมวอยู่นะ แมวกระโดดอยู่ในกะละมังตัวนี้ชื่อดำ
ล่วง
ร่วง
หล่น
หล่นขาว
ขาว ตัวไหนหายไป
ดำ
ดำเหรอใครขโมยไป
ไม่รู้
อยู่ไหน อยู่ไหนอะ
อยู่ไหน
เห็นไหมน้องปอด
ไม่เห็นอยู่ในเสื้อหรือเปล่าไม่มี
มีเปล่า
ไม่มีอยู่ในเสื้อระเบิดหรือเปล่า
โอเคเอาเจ้าตัวสามตัวนี้กลับเข้าบ้านก่อนด่วนเลย
ไป เราไปเล่นในบ้านกัน
เราต้องไปตามหาเจ้าดำก่อนแล้วไปเร็วไปเร็วเร็ว เจ้าโจฆ่าไปหรือเปล่าเร็ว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  ไปไปไปพี่เพิ่งไหวใช่ไหม
ไป
เร็ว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 
ไปแต่งแล้ว
เร็ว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  เจ้าดำหายไปไหนเนี่ย เมีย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  ไม่อยู่ใช่ไหม
ไปค่ะ
ขาวขาวออกอย่าโดดออกมาน้องโปรดอุ้มเจ้าขาวไปหน่อย
ไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เจ้าดำเป็นไรไหมเนี่ย เมีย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 วดำดำอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ต้องขี่
มี ดำอยู่ไหน ดำอยู่บนหลังคาหรือเปล่าน้องโปรด มีใครปีนได้ไหม
ไม่ได้
ดำดำอยู่ไหนดำ
หรือว่าจะไม่ได้สู้
เนี่ย เจ้าโจ เจ้าโจ เอาดำไปหรือเปล่าอ้าปาก เจ้าโจ เจ้าโจอ้าปาก นั่นเลียปากไม่น่าจะใช่เนาะ ถ้าโจเข้าไปต้องได้ยินเสียงแหงวแล้วอ่ะนู่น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 ในนี้ในนี้ในนี้ เข้าดูเลยเข้าดูเลย ดำ ไม่มีมีแต่น้ำ
ดำดำดำ
ดำ ไม่มี ไม่มีดำอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เราไม่เจอดำเลยอ่ะทุกคน
เราไปหาที่อื่นดูไหม
ปะ น้องโปรดทางนั้นเจอดำไหม
หรือว่าจะโดนโจรขโมยอีก
โจรที่ไหนจะขโมยดำเราอีก แมวเราก็น่ารักซะด้วยดิ เพื่อนๆเราหาดำเต็มที่แล้ว เราหาไม่เจอ ดำอาจตายแล้วหรือว่าดำเบื่อน้องโปรดแล้วเลยหนีไป น้องโปรดคิดถึงดำไหม คิดถึงใช่ไหม พี่ปื้มคิดถึงดำไหมทำไมล่ะไม่ใช่เจ้าหล่นเลยไม่คิดถึงหรอ
เพราะว่าพี่ปื้มเปิดประตูปุ๊บพี่ปื้ม
ทับหางเขาประจำ
ก็จับหางเขาประจำเลยอ่ะ
อ๋อเป็นแมวที่ดื้อ
ขาวอ่ะขาวไม่หลบประตูหนูจะเปิดไป
ไม่เราจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับเรารับเขามาเลี้ยงแล้ว เมื่อเขาโตแล้วเขาดื้อเราก็ต้องยอมรับเขาเพราะว่าเรารับเขามาเลี้ยงเราจะมาเบื่อตอนหลังแล้วก็ไปทิ้งเขาไม่ได้นะ รู้ไหมครับ เราจะต้องตามหาเขาให้เจอนะ
เมียวเมียวเมียวดำเมียวเมียวเมียวดำเมียวเมียวเมียวดำ
เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงไหมทุกคน
เหมียว หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
ได้ยินเสียงเหมียวนั่นใครอ่ะ เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน ชุดเขาเหมือนโจรเลยอ่ะ เราแอบดูตรงนี้ดีกว่าเขาทำอะไรอยู่ เฮ้ย เขาต้องเป็นคนที่เอาแมวเจ้าดำไปอยู่ในถุงดำแน่ๆเลยได้ยินเสียงไหมทุกคนจัดการ จัดการจัดการจัดการน้องปอทุบทุบ อย่า เอาแมวผมออกมาจากในถุงผมเห็นอยู่แมวร้อง ปล่อยแมวเรามานะ
ไปแมวเรา
เราได้ยินเราเห็นการดิ้นอยู่แมวอยู่ข้างใน คุณเป็นโจรชุดคุณก็เป็นโจร ไม่อะไร เฮ้ยเขาปล่อยแล้วเขาปล่อยแล้วเร็วช่วยเจ้าดำออกมา เร็วเร็วเจอไหม
แป๊บนึง
เจอไหม
จ้า
เจออะไร
แป๊บนึงนะ
เร็วเจ้าดำตายหรือยัง เฮ้ยเจ้าดำตุยไปแล้วเหรอ เจ้าดำตุยไปแล้ววะ
เดี๋ยว มันไม่มีซากเลย
เอ้าแล้วที่เขาเขย่าอยู่คืออะไรอะ
ตะเปียง
ตะหลิว
ตะหลิว
ฉันเล่นเหมือนในคลิปฉันไปดู TikTok มา
เล่นอะไรครับ
เล่นตะหลิว
ตะหลิวดิ้นอยู่ข้างในเหรอ
ใช่ ใช่ฉันไม่ได้ขโมยแมวอะไรเด็กมาเลย
จริงเหรอโอ้โหเหมือนมาก เราตามหาแมวเจอแมวดำมั่งไหมครับ
แมวดำได้ยินเสียงร้องอยู่
แต่ยังไม่เจอใช่ไหม
ใช่ได้ยินเสียงร้องเหมียวเหมียวอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ยเราเดินผ่าน
โอเคงั้นเราไปหาต่อครับขอโทษด้วยนะเข้าใจผิดนะครับ
โอ้โหเอาซะน่วมเลย
แต่คุณ ชุดแปลกๆนะ
ก็ชุดเราซื้อมาใหม่เราก็เลยมาลองใส่ด
มาลายเหรอ
ู
มาลายหรือโจร
มาลาย
น่าสงสัยนะคนนี้ปะไม่เป็นไรครับ
เจ้าหนู อ้าวเจ้าเหมียวหลงทางมานี่นะ เจ้าทำไมมาอยู่ตัวเดียวอยู่ตรงนี้ไปเดี๋ยวไปกับเราก็ได้ เราจะเอาเจ้าไปเลี้ยงนะทำไมเจ้ามาคนเดียวแสดงว่ามีคนมาปล่อยทิ้งเขาหรือเปล่า น่าสงสารจังเจ้าแมวโดนทิ้งไปเดี๋ยวไปกับเรานะ
เราลองไปหาข้างนอกดูไหม
ได้ครับ ดำไม่น่าจะออกไปจากบ้านเรานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนมองซ้ายมองขวาก่อนนะ
น้ำเฮ้ย
ดำอยู่ตรงนี้หรือเปล่านู่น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  เพราะว่าเนี่ยแหละแมวเขาชอบขึ้นมาสำรวจแบบนี้ขึ้นมากัน มามามา มาโปรดเร็วข้ามถนนรถจอดไว้เลย แล้วเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน ดำเมียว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  เมียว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 เมี ดำดำดำ
เดี๋ยวเหมียวเขาจะขึ้นมาได้ไงถ้าเหมียวขึ้นมาก็ตกลูกนี้สิ
เขาก็โดดไง
กระโดด
ใช่
กระโดดลง
ไหนมีใครเห็นอะไรบ้าง
ไม่มีแต่สังกะสี
เฮ้ย เดี๋ยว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 ทุกคน
อะไร
นู่นพ่อเห็นเหมือนใครนั่งอยู่ตรงนั้นอะ ชุดโจรอีกแล้วเขาไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่ เราไปดูกันไหมมาอะไรื
เหม อนเขาถืออะไรอยู่ตรงนั้นด้วย
ดำๆอ่ะ
ไปดูกันไปดูกันเร็ว
เร็ว
นู่น นู่นเขาถือถังอะไรที่มีอะไรดำๆอยู่ข้างในด้วยล่ะ หยุดนะคุณ เอาอะไรมา
อ้าว
นั่นไงเจอแล้วทุกคนจัดการ ทุบเขาทุบเขา
ทำไม ทำเราทำไม
ทำไมเราแมวเราทำไม
ใช่
น้องร้องไห้เลยเหรอแมวหายน้องร้องไห้เลย
ใช่คุณบอกว่าไม่ขโมย
เปิดจะเต้นจำ
นั่นน้องโปรดจะแจ้งตำรวจเลยนะ คุณขโมยแมวเรา
พี่ปุ้ยจะแจ้งทหาร
ทำไมไม่มีใครเชื่อเราเลย
ก็ดูชุดคุณน่ะเราไม่เชื่อคุณหรอกตอนแรกที่เจอกันคุณบอกว่าไม่เจอแมวไม่มีแมวแล้วทำไมแมวอยู่กับคุณได้
ก็ตอนนั้นน่ะเรายังไม่เจอแมวเราเดินมาจะกลับบ้านเราเห็นแมวเขาหลงทางอยู่เราก็เก็บมา เขาไม่มีใครดูแล
จริงเหรอ
ใช่เห็นไหมเนี่ยเขามองหน้าเรา
แล้วใช่เจ้าดำของเราไหม เรียกสิพี่ปื้มเรียกสิใช่เจ้าดำไหม
ดำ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 
หันไหม
ดำ
ใช่ดำไหมน้องโปรดใช่ดำไหมสรุปแล้ว
ดำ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 ครับ
น้องโปรดบอกใช่ดำ
ดำ ดำ
โอ
แล้วทำไมปล่อยให้แมวมาเดินหลงทางล่ะ
้ เอาก็เราเล่นแมวเขาอยู่เขาเผลอแป๊บเดียวเขาหายไป
เขาร้องขอความช่วยเหลือจากเราเราก็เก็บมาแทนที่จะมาขอบคุณเรากลับมาบอกว่าเราขโมยอย่างนี้ไม่ได้นะ
คุณโจรเอ้ยไม่ใช่คุณชื่ออะไรนะ
รถ
เรา ไม่ใช่เราชื่อป้าดำ
ป้าดำ
ป้าดำ
<laughs> เราขอแมวเรากลับบ้านได้ไหมขอแมวคืนได้ไหม
ป้าดำ
ใช่เอาไปเถอะป้าดำไม่มีตังค์ซื้ออาหารให้แมวกินหรอกไป
ป้าดำป้าดำ น้องปอเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาไม่ขโมยจริงๆเราต้องขอบคุณคุณเขาก่อนป้าดำก่อนขอบคุณป้าดำก่อน
ใช่
ขอบคุณจ้าป้าดำ
โอเค
เจ้าดำ
จะดำออกเหรอ
ไปเลยเด็กๆดูแลเจ้าดำดีๆนะ
ไป นี่ครับสี่ตัวครบแล้วแมวสี่ตัวอยู่บนกาละมังแมวสุดที่รักของเรา ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะนี่ดำนอนเลย ดำนอนอยู่กับเพื่อนเลยไหนหล่นนะ
นี่
พี่ปื้มรักหล่นมากอ่ะโอเค วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะแมวเราเจอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับฝากกดติดตามไปให้ช่องเราปอด้วยนะ บ๊ายบาย
เอาดำบ๊ายบายด้วย หล่นบ๊ายบายด้วยล่วงบ๊ายบายด้วยขาวบ๊ายบายด้วย